อ่ะช็อตต่อเนื่องกันเลย1 ล้านเล็กเสร็จปุ๊บสะแกงามวันทีอีกรอบครับผมเจอกับใคร
สวัสดีครับ กับยอดกล้าครับ
วันเดียวกัน26 มีนา
ครับผม
ที่รังสิตไปเยือนเขาเนาะ
ครับผม
จิตรเมืองนนท์ปะทะเพชรยินดียอดกล้าไม่เคยเจอกัน
ครับผม ไม่เคยครับไม่เคยเจอ
เคยเห็นเขาชก
ก็เคยครับ
ได้ดูคลิปไฟไหนบ้างหรือว่าไปดูที่เวที
ก็ ดูคลิปครับไอ้ล่าสุดชนะไอ้ฤทธิเดชครับ ก็เก่งเก่งครับมวยซ้าย
มวยซ้ายฝีมือ
ครับผม
ซ้ายฝีมือจัดๆเคยเจอใครบ้าง
ก็มีบรรลือฤทธิ์ครับ
บรรลือฤทธิ์
ครับผม
ใครจัดกว่ากันดูจากภาพแล้วใครจัดกว่า
ผมว่าบรรลือฤทธิ์หนักกว่าหนัก
หนักกว่า
ใช่ครับ แต่ว่ายอดกล้าก็ฝีมือครับ
ยอดกล้าเร็วกว่า
ครับผม
บรรลือฤทธิ์ได้หนักกว่าแต่ว่าเป็นประเภทฝีมือเหมือนกันแล้วมีใครอีกไหมที่แบบว่าฝีมือแบบนี้
ใช่ ครับผม ฝีมือก็ มีแค่นี้นะครับ ชกในเวทผมว่าที่ผมต่อยมามวยซ้ายนะก็มีบรรลือฤทธิ์ แล้ว ไม่มีใครหรอกครับมวยซ้าย
เป็นไงบ้างเจอยอดกล้าดูว่าปวดหัวไหม มันจะเร็วเกินไปไหมหรือว่ามันจัดจ้านเกินไปไหมหรือว่า ผมเอาอยู่นะ
ก็เก่งอยู่ครับดูก็ฝีมือครับ
แต่อยู่ในปริมาณที่ผมว่าผมสู้ได้
ใช่ครับอยู่น่าเบียดไป ปลายยกสี่ผมว่าสู้ได้ครับ
ต้นเร็วได้เร็วไป
ครับผม
นะครับปลายผมคือยังไงผมก็เบียดแหละ
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็มีรุ่นหนักเข้าขู่
ครับผม
มีหมัด
ก็มีครับมีครับ
ศอกอ่ะ
มันมีอยู่ครับ
ต้นที่มาเตะขาต่อยหมัดไหม
ก็สามยกอาจจะเรื่อยๆครับผมยังไม่เร่งครับผม
เพราะว่าช่วงหลังเราก็ปรับออกแนวมีฝีมือด้วยไม่ได้บู๊บ้าหลามเหมือนเดิมซะ
ครับผม
100% แบบนั้น
ครับ
ใช่ไหมครับมาเริ่มปรับได้กี่ไฟต์แล้วที่ว่าปรับออกเป็นมวยฝีมือด้วยเนี่ย
ก็ ตั้งแต่ได้แชมป์ม้าบินครับ ที่ต่อบรรลือฤทธิ์แล้วปรับมาเป็นสามยกก็เรื่อยๆครับ ไม่เร่งครับ
ทำให้สภาพร่างกายเราไม่ต้อง <laughs> บอบช้ำมากเลยนะ
ครับผม
ใช่ไหมครับ อ้าว วางเกมคร่าวๆคือเดินเบียดเดินทำ
ครับผม
ปลายๆนี่มองว่ากินได้นะครับ
ครับผม
ดูว่าใครลอยกว่าเขากับเรา
น่าจะเขาลอยๆครับ
วงในใครดีกว่าเราเขา
วงในก็ ไม่แน่ใจครับว่าต้องดูรอดูบนเวทีครับผม
พิกัดนี่110นี่คือมันโอเคไหมสวยไหม
110ก็โอเคครับ ปกติก็ต่อย112ครับ
อ้าวถ้า112ปกติต่อยแล้ว110มันก็บีบสิ
ไม่บีบครับ ไม่บีบว่า
ชกกลางคืน
110น้ำหนักกลางครับผม
อ๋อน้ำหนักกลาง
ครับผม
คุมกี่โลถ้าชก110เนี่ย
110ประมาณ3 โลครับ
น้ำหนักปล่อยเท่าไหร่ครับ
ไปปล่อย120ครับ ประมาณนั้นครับ
120 ปอนด์นี่กี่โลหนุ่ย
103-4 โลครับ
ปล่อย
แต่ว่าซ้อมมา
อ่ะปล่อยเท่าไหร่นะ
ก็ น้ำหนักมันก็ลงพี่ ก็คุมไม่มาก
ปล่อย130 ปอนด์เหรอ
120ครับ
120 ปอนด์ปล่อย
ครับผม
ประมาณ50 53 54ได้ไหม
ประมาณนั้นครับ
แต่ว่าเราคุมไฟเนี่ย 2-3 โลไม่เยอะนะ
ไม่เยอะครับไม่เยอะครับ
บอกว่าแต่ว่าควร5 โลได้
ครับผม
ใช่ไหมครับ
ไฟล่าสุดต่อยกับซันโตสก็110เหมือนกันครับ คุมประมาณ4-5 ปอนด์ครับไม่เยอะ
ไฟหลังๆนี่ผลงานเป็นไงบ้าง
ก็แพ้ไปแพ้เพชรบ้านไร่ครับที่สงขลาแล้วก็ชนะซันโตสมาชนะน็อก บุรีนา
ไฟสุดท้ายคือซันโตสใช่ไหม
ครับผมเพชรสาธิต
ก็แพ้แล้วก็มาชนะ
ครับผม
ใช่ไหมครับไฟสุดท้ายที่ชกไว้กี่เดือนละ
น่าจะเดือนหนึ่งครับเดือน
เดือนหนึ่งก็ถือว่าโอ้ไม่ได้ห่างหายไปไหนนี่ก็ยังเคลื่อนไหวอยู่อย่างต่อเนื่อง
ครับผม ครับผม
ใช่ไหมครับ ซ้อมหนักเหมือนกันไฟสุดท้ายซ้อมเสร็จเนี่ยเข้าพักไปกี่วันแล้วกลับมาซ้อม
4-5 วันครับแล้วเข้าซ้อมเลยครับ
ปล้ำใครบ้างอะ
ก็มีเพชรนรินทร์มีหลายคนเลยครับเพชรสยาม
ไอ้ปล้ำไม่ห่วงอะทวนเชิงใครบ้าง
ทงเชิญก็
ออกฝีมือออกอะไรเงี้ยทวนใครบ้าง
มีไอเนื้อธรณีครับที่ชนะไปไอล่าสุดครับ
แล้วอาจารย์เชิดบอกอะไรบ้าง
ก็สอนต่อยหมัดครับ
ต่อยหมัดแล้ว
ครับผม
พี่กุหลาบ
ก็สอนเชิงครับผมก็มีวงในครับ ครับผม
ก็มีเล่นเชิงเขาลองเล่นดูก่อนบ้างแล้วก็วงในเนี่ยดูว่ายังไงก็ต้องทุบไม่ได้
ครับผม ครับ
ใช่ไหมครับเอาฝากถึงแฟนหมัดมวยหน่อยปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
20ครับย่าง21
20 ย่าง 21 ปล่อยๆประมาณ53
ครับผม
54
ครับผม
นะครับ สูงเท่าไหร่
สูง165
65เพชรบูรณ์เนาะฝากแฟนมวยหน่อยครับ
ครับผม ก็ฝาก FC ครับติดตามด้วยครับว่าวันที่26เต็มที่แน่นอนครับผม
จิตรเมืองนนท์ส่งประกวดกี่คน26
26 2ครับ
คู่เลยไหม
ครับผมกับ
วินคู่ไหม
วินครับวิน
ครับ
ครับ
ต่อเนื่องต่อเนื่องต่อยไหลมาต่อยไหลมาปังปัง เหี้ยโว้ย ไอ้เหี้ยโว้ย ซ้ายโว้ย โอ้ย โอ้ยไอ้เหี้ยโว้ย ไอ้เหี้ยโว้ย โว้ย โอ้ย ไอ้เหี้ยโว้ย โว้ย